ตอนนี้นะต้องจะทำมันคือคลิปสั้นประมาณสองสามนาทีคลิปหนึ่งแล้วก็คลิปยาวปกติอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวติดตามมาต้องกันนะครับผมอันนี้ตอนนี้ต้องพามาดู วันนี้นะต้องพามาดูการปลูกร่องคู่ที่น้าโต้งเคยถ่ายให้ดูทาง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะโต้งมาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังแปลงที่ว่านะโต้งเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่เขาปลูกระบบร่องคู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับวันนี้นะโต้งมามามาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับเพื่อนๆปลูกระบบร่องคู่นี่ ดูไม่ได้เลยนะครับผมรกมากๆนะครับเพื่อนๆรกมากๆเขาไม่ได้มาเอารุ่นอะไรเลยนะแล้วตอนนี้น้ำก็นี่ครับเพื่อนๆเต็มไปหมดเลย นี่ครับน้ำก็เต็มไปหมดวันนี้ฝนตกด้วยนะครับเพื่อนๆ น้าโต้งจะมาดูน้ำที่ไร่ของน้าโต้งหน่อยว่าเป็นน้ำขังหรือเปล่าน้าโต้งก็เลยลุยมาตอนฝนตกนี่ครับเพื่อนๆนี่นะครับ รกมากๆนะครับปลูกร่องคู่ที่ว่าน้าโต้งเคยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆรกมากๆดูดิ ไม่ได้เอารุ่นอะไรปล่อยปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับรกมันเขาก็งามอยู่นะครับแต่เขาไม่ได้มาพ่นยาพ่นอะไรเลย ไม่ได้มาเอารุ่นอะไรเพื่อนๆดูครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ปล่อยทิ้งอย่างนี้น่าเสียดายนะครับเพื่อนๆ ปลูกแล้วไม่มาดูแลนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะครับผมนะโต้งนี่พ่น <laughs> ถ่ายถ่ายกลางฝนเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าแปลงปลูกร่องคู่นี่ไอ้ที่ว่า นวัตกรรมใหม่ที่น้าโต้งเคยถ่ายเพื่อนๆดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผม รกสุดๆไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะครับเพื่อนๆไม่ดูแลไม่ใส่ใจเลยอะ แต่โอเคถ้าปล่อยไปก็นี่อยู่นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวติดตามคลิปยาวกับ ทางช่องไลฟ์สไตล์น้าโต้งนะครับผมอันนี้เป็นคลิปสั้นนะต้องทำสัก สองสาม นาทีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะโต้งพาเพื่อนๆมาดูแปลงมันสำปะหลังเอ่อเป็นสองแปลงเพื่อนบ้าน สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้นะต้องจะทำมันคือคลิปสั้นประมาณ สองสาม นาทีคลิปหนึ่งแล้วก็คลิปยาวปกติอีกคลิปหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวติดตามมาโต้งกันนะครับผมอันนี้ตอนนี้ต้องพามาดู วันนี้นะต้องพามาดู การปลูกร่องคู่ที่น้าโต้งเคยถ่ายให้ดูทางคลิปยาวๆอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่เลยครับผม โอ้